สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง สามสาวดาวซิ่ง วันนี้ เอ่อพี่จอยจะมาตัดหญ้าเนเปียไปฝากสามสาวหลังจากที่ได้บอกเขาว่า จะขนไปให้หนึ่งปิกอัพ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะจะ จะสงสาร หญ้าหรือสงสารช้างดีคะขนาดเนเปียยัง นะคะ
อันนี้เอาไปทำพันธุ์ไม่ได้นะคะ ขยายพันธุ์ไม่ได้เพราะว่าต้นมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์แล้วนะคะ เนื่องจากแปลงนี้ก็น่าจะตัดไปหลายตอแล้ว อันนี้เราจะ ช้างเขาจะแข็งไหมคะ กินทั้งต้นเนี่ย
อ่า ก็ต้องไปดูตอนที่เจ้าสามสาวเขากินน่ะว่าจะเหลือหรือเปล่า เพราะปกติถ้า อ่ามันก็อยู่ที่เนเปียเนาะว่าตอนหนึ่งตอนสองตอนหนึ่งก็จะกินอร่อยมากหน่อยตอนสองก็อ่าจะกินเหลือหน่อยอะไรเงี้ยค่ะสามสี่ห้าก็ น่าจะ หมดแต่ช่วงนี้จอยว่าแล้วช่วงนี้ก็จะเหลือทิ้ง นะคะดูจากเนเปีย เอ๊ แล้วเจ้าน้ำทิพย์เนี่ย อย่างนี้เจ้าน้ำทิพย์จะกิน
อุ้ยมือเลือด
โอ้ ตอนไหนยังไม่รู้ตัวเลยนะคะเนี่ย
ใส่ถุงมือไหม
ยังไม่รู้ตัวเลยว่าโดนอะไร
ลึกไหมนั่น
อืม ก็
หญ้าหรือมีดบาด
น่าจะเป็นหญ้านะ ฟ้องได้
เดี๋ยวเราจะไป ดูแผลพี่จอยก่อนนะคะ
อ่าพี่จอยก็ได้สมุนไพร ไว้ห้ามเลือดแล้ว เอฟ ซี ท่านใดนะคะทราบสมุนไพรชนิดนี้ชื่ออะไร คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ
เรามาดูวิธีการ ใส่แผลกันนะคะ นี่นะคะ พี่จอยก็ทำการห้ามเลือดเสร็จแล้ว เราก็จะไปตัดหญ้ากันต่อนะคะ อ่ะ นี่นะคะ หญ้าก็ลำเลียงมาจนจะเต็มคันรถแล้วนะคะ ก็ อีกสักประมาณ หอบใหญ่ๆ ก็เต็มคันรถแล้วเราจะไปหาสามสาวกันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ คันรถก็มาถึงที่วังทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าน้ำทิพย์จะชอบกินหญ้าหรือเปล่า เราตามกันไปดูเลยค่ะ ตามไปดูใกล้ๆนะคะ
อ่ะ
นี่นะคะ
เอาอยู่นะโยนทิ้งว่ะ
เราจะไปดูกันนะคะ ว่าน้ำทิพย์จะกินไหมคะ
เหยียบ
เนี่ย
ว้าบ อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ อร่อยเหรอจะเดินมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหรอมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
เจ้าน้ำทิพย์นี่จะกินกินเฉพาะ ใบนะคะ กินเฉพาะใบ
ยอด
เป็นยอดอ่อนๆ
นู่นค่ะสังเกตแม่ดาวไม่สนโลกแล้วนะคะ
แม่ดาว
ได้ที่
แม่ดาวมีมุมส่วนตัวแล้วนะคะ หันตูดให้ลูกด้วย
<laughs>
กินใหญ่เลย
กิน กินกินแต่ยอด
กินเยอะๆนะลูก
น้ำทิพย์ก็จะคล้ายๆโครงสร้างเหมือนอ่าพาย ทรงเสด็จ สังเกตดีๆนะคะเพราะว่าอ่า พวกกระดูกอะไรจะออกใหญ่ๆ โครงสร้างให้กินเท่าไหร่ก็เอ่อไม่อ้วนค่ะไม่ใช่ว่า เลี้ยงทำไมผอมนะคะบางเอ่อ เอฟ ซี บางคนมองดูสรีระของเอ่อ เจ้าน้ำทิพย์ค่ะ เนี่ยโครงสร้างก็จะใหญ่กระดูก ใหญ่มาก
งอนและงอนละหนีไปดีกว่า
งอนละ นะ
นี่นะคะ เราไปดูน้ำค้างกันดีกว่า น้ำค้างเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะ ไอ แม่ก็อยากหาผู้บ่าวให้ น้ำค้างนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปทาบทามผู้บ่าวเลย แล้วถ้าเราไปทาบทามผู้บ่าวตัวไหนให้น้ำค้างเราไปตามติดตามกันในคลิปหน้านะคะ นี่ ดูนะคะ หนูเป็นสาวแล้ว ดู ดูท่าหนูกินนะคะ ดูดูพี่กับน้องนะคะ แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ ก็เลยรูปร่างก็เลยไม่เหมือนกันนะคะ พ่อของน้ำค้างนี่อยู่ไหนคะป๊า
พ่อของน้ำค้าง พ่อของเจ้าน้ำค้างใช่ไหม
อือฮึ
พ่อของเจ้าน้ำค้างนี่คือ อ่า ทองผาภูมิ อยู่ในโครงการ เดี๋ยวเอาไว้พี่จอยมีเวลา จะไปหาจะไปเยี่ยมพ่อของน้ำค้างเนาะโอเคแตะมือก่อน เก็บแตะมือเร็วแตะมือไหมเช็คมือก่อน อ๋อสังเกตนะคะตรงนี้นิดนึง
เนี่ยคะช้างสาวก็สามารถตกมันได้เหมือนกันนะคะ
จะหันมา ตรงนี้ จะมีแบบขมับเนี่ยค่ะ ตรงที่มือพี่จอยชี้เนาะคือจะบ่งบอกว่าฮอร์โมนนี่เต็มสาวแล้วนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนขี่ได้ไหมขอขี่ได้ไหมวนดูวนไม่เอาเหรอ
ไม่มีอารมณ์นะคะ ไม่มีอารมณ์
อ๋อ หิว
จะกิน
หิวใช่ไหม
หิว
หิวเหรอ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 อ๋อแกล้งอีกมีแกล้งอีกเอามีแกล้งอีกมีแกล้งอีก
อืม ไม่กินนะ ลากแล้วปัดหนีไปไกลๆจะกิน แบบไม่พอใจแล้ว คือแกล้งทางอ้อมนะคะ น้ำค้าง น้ำค้างนี่ความสามารถของน้ำค้างเคยเป็นช้างโชว์มาก่อนตามโรงแรมในกระบี่นะคะ โรงแรมดังๆของจังหวัดกระบี่นะคะ เมื่อตอนสมัยเขายังเด็กๆ เขาทำได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเต้น หมุนละฮูป เป่าโมนิก้า เคยสามารถทำให้แขกฝรั่งติดใจ บินกลับไปประเทศแล้วบินกลับมา เพื่อซื้อตั๋วดูน้ำค้างนะคะ แต่ด้วยตอนนี้คือหุ่นเธอไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้แล้ว
<laughs> ใช่ไหมน้ำค้างมานี่ดิมาน้องมาเอาเนี่ยเอาเร็วเร็วเร็วกล้วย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 ไม่มีนะคะอ๋อจะอยากฝากด้วยเหรอฝากช่องเหรออ่ะได้ได้กระซิบกระซิบเอออ๋อจะฝากช่องโอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ก็ได้จะฝากช่องฝากเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่จอยสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บอกให้แล้ว บอกให้แล้วตะกี้ บอกให้แล้ว โอเค โอเคไหมโอเคยัง ขอบคุณค่าก่อนบนขอบคุณค่า ขอบคุณค่าก่อนไม่